อ่ะไมค์สรุปเราเป็น เมนเทอร์ เราเป็นพิธีกรหรือเราเป็นล่ามในรายการ
เออเป็นทั้งสามอย่างครับเป็นทั้ง เมนเทอร์ พิธีกรแล้วก็ล่ามครับผม
เออเออจริงๆมันต้องสวิตช์ยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้ติดต่อไปเป็น เมนเทอร์ อยู่ดีก็เป็นพิธีกรแล้วก็เป็นล่ามด้วย
จริงๆเอาผมมาเป็นเครื่องแปลภาษาจริงๆก็รับหลาย
เออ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 
job ครับผมรับหลาย job
จริงๆมันต้องแยกสติยังไงบ้างเพราะว่ามันจะต้องแปลให้แจ็คสันฟังแปลเป็นนู่นนี่นั่น
แยกสติไม่ได้ครับเพราะจริงๆไม่มีสติตั้งแต่แรกอะ
แต่ดูเรา joy นะในรายการ
คือจริงๆอย่างที่ผมบอกแหละคือจริงๆเรามีเรามี part ที่เราซีเรียสเนาะแล้วก็เรามี part ที่เรา joy มันก็ต้องแบ่งๆกันอยู่ที่ว่าเขาจะตัดเอาไหนไปใช้มากกว่า
แต่สิ่งที่ตัดมาก็คือ
joy ทั้งนั้นเลย
จอยหมดเลยไม่มีซีเรียสเลย
<laughs> ไม่มีซีเรียสเลย ก็จริงๆก็มีซีเรียสนะ แต่ว่าก็คือส่วนใหญ่ part ที่ตลกคนอาจจะชอบมากกว่า
เป็นแรงบันดาลใจการเป็น เมนเทอร์ นะ
เออผมขอไปเป็นนักแสดงเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ
ทำไมอ่ะอยู่ดีก็ว่าแขวนนวมเลยเหรอ
แขวนนวมเลยแขวนนวมเลยเป็น เมนเทอร์ จริงๆก็เหนื่อยนะเพราะว่าเราเรา เราไม่ใช่แค่ว่าเรามานั่งคอมเมนต์เขาอย่างเดียวในเรื่องของการ performance เราต้องดูแลเรื่องของสภาพจิตใจเขาด้วยเพราะว่า เราต้องประเมินแบบเป็นทีละคนทีละคนอย่างเงี้ยว่าตอนนี้สภาพจิตใจของน้องคนนี้เขารับได้มากแค่ไหน ถ้าเขารับไม่ได้เราคอมเมนต์แรงเกินไปก็อาจจะส่งผลกระทบต่อ เอ่อจิตใจเขาในการ performance หรือว่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็ไม่อยากที่จะเอ่อไปทำให้ความพยายามของเขารู้สึกว่าเขาแบบไม่เก่งหรืออะไรเงี้ยใช่
ด้วยความที่เราก็เป็นคนอ่อนไหวด้วยเราก็รู้สึกว่าถ้าพูดเยอะไปเดี๋ยวเขา
ใช่ด้วยความที่เราก็เป็นคนที่ ก็มีความเคยมีความ sensitive ในตัวอะไรเงี้ยเราก็จะจะค่อนข้างที่จะเข้าใจน้องๆอะไรเงี้ยครับผมก็ ส่วนใหญ่ผมก็จะเป็น เมนเทอร์ สายที่เขาเรียกว่าอะไรอาจจะ เน้นเรื่องของการดูแลสภาพจิตใจมากกว่าอะไรเงี้ย
อืมแล้วอย่างวันนี้ต้องตัดสินแล้วเราต้องร้องไห้ไหมเพราะว่ามันจะมีคนที่ได้ไปต่อ
เออถ้าร้องไห้ผมคงร้องไปตั้งแต่ตอนแรกๆที่คัดออกคัดออกแล้วครับผมแต่ว่า รอบนี้คือ เอ่อผมคิดว่าน้องๆเนี่ยก็คงทำใจมาประมาณหนึ่งแล้วคือทุกคนเนี่ย ก็คงคิดว่าไม่เป็นไรถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เดบิวต์แต่ว่าอย่างน้อยๆเพื่อนของเขาได้เดบิวต์มันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ถือว่า เขา happy กันแล้วอะไรเงี้ยครับผม
คำพูดของน้องๆเก้าคนที่จะได้เดบิวต์ที่นึกว่าเดี๋ยวจะต้อง
นี้ไปมันจะต้องโลกแห่งความเป็นจริง
เออหลังจากนี้ต้องเจออะไรยังไง
ก็ถึงน้องๆที่กำลังจะได้เดบิวต์ทั้งเก้าคนนะครับสู้ๆนะครับ <laughs> วงการนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ง่ายแล้วก็เอ่อ ไม่ได้ไม่ได้ โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปยังไงก็อยากจะให้ พยายามผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านั้นไปให้ได้แล้วก็เอ่อ เอาความฝันของตัวเองตั้งเป็นหลักแล้วก็ passion ของของตัวเองตั้งเป็นหลัก แล้วก็สู้ต่อไปแล้วก็จะคอยเป็นกำลังใจให้น้องๆทั้งเก้าคนครับ
อ่ะแล้วเรามีอะไรจะพูดถึงเตนกับเจฟไหมเพราะว่าเขาเอาเราเป็นไอดอลไง แล้วภาพมันก็เปลี่ยนไปเลยจากการที่เราแต่งตัวแบบเป็นกระต่ายน้อยนู่นนี่นั่นเออเรามีอะไรจะบอกเขาสองคนไหมว่าเห็นไอดอลไหมหรือว่า
คือ เออจะจะว่าไงดีคือจริงๆวันนั้นเนี่ยเอ่อ ไม่รู้คิดอะไรอยู่เหมือนกันก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยอะไรเงี้ย
จริงๆไมค์กดดันมารู้ตอนแรกเลยไหมว่าเขาชอบเรามาตั้งแต่ เออทั้งเตนทั้งเจฟอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลยครับ
เขาบอกว่าเขาติดตามพี่ไมค์มาตั้งแต่เด็กแล้ว
ไม่ทราบเลยครับอย่างอย่างอย่างเจฟเนี่ยเขาบอกเขาดูอุบัติรักข้ามขอบฟ้าแต่ว่าเขาบอกว่าดูดูเต้ยจรินพร
เออ เออ สรุปเขาชอบคุณเต้ย
ช็อต feel มากไม่ใช่ไม่ใช่ก็เขาบอกว่าเป็นไอดอลอยู่แต่ว่าผมก็แบบว่าเฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยคือเอ่อเจฟกับเตนเป็นไอดอลผมละ
เออ อ๋อ
ใช่ใช่ใช่เอาไฟดับ
แล้วอย่างแล้วใครชอบชอบใครเตะ
เออใครเตะไฟครับ
แต่ได้อยู่ออร่าเราอยู่ต้องสว่างอยู่อะไรอย่างเต็นน่ะเขาชอบเราตั้งแต่เบา
เอาเอาไฟระเบิด ตั้งแต่เบาเลยเหรอครับ
เออ
น้องเขาเกิดทันเหรอ
ทัน
ทันใช่ไหมยังทันอยู่ก็ดีใจมากครับผมแต่ว่าตั้งแต่พอเข้ารายการมาเนี่ยก็รู้สึกว่า น้องๆเนี่ยกลายเป็นไอดอลเราละ แบบอยู่ๆผมก็อยากจะร้องเพลงให้ให้เก่งเหมือนเจฟอยากเต้นให้เก่งเหมือนเต้นอะไรเงี้ยครับผม
แต่ว่าเราก็เรียนรู้จากวิชาเขามาบ้าง
เรียนรู้ลอกมาเลยดีกว่าครับ
ลอกเลยเหรอ
อ้าวผมมีผมมี cover เป็นน้องเจฟนะ
ยังไงยังไง
ก็มีมี season หนึ่งที่ผมเอาผมมาต่อผมยาวๆเลยก็เป็นเจฟไปเลยเลย
แต่เดิม
เป็นคอสเพลย์ผมคอสเพลย์เป็นเจฟ
อย่างในปีนี้เราจะได้เห็นผลงานอะไรไหมต่อจากรายการนี้บ้าง
โอ้โหแล้ว ผลงานแต่ละอย่างก็เป็นความลับทั้งนั้นเลยอ่ะ
พูดไม่ได้
คือพูดไม่ได้
อ่ะ
ใช่อ่ะ ยังไงดีพี่หรือว่าเราอัปเดตทีหลังไหม
ไม่ถ้าพูดไปก็ปรับเงินที่เกี่ยวกับ
เอ่อ โอเคคิดก่อนว่าจะพูดยังไงดี ตอนนี้กำลังจะเป็นโปรดิวเซอร์ครับผมกำลังจะทำซีรีส์ครับผมแล้วก็มีขึ้นโปรเจกต์อยู่ประมาณสองสามโปรเจกต์ถ้าใครที่จะสนใจที่จะ invest กับโปรเจกต์ของพวกเราก็ พวกเราอ่ะ หลุดอีกแล้วอ้า หลุดว่ะเดี๋ยวนะ เอ่อหมายถึงว่า
ไม่ทันแล้ว
โอ้ หลุดโปครับเอ่อหมายถึงว่าถ้าใครสนใจที่จะ invest ก็ติดต่อมาได้ครับผม
อ่ะก็ติดตามไปปีนี้ครึ่งปีหลังหลังสงกรานต์เจอกัน
ไม่ใช่ครึ่งปีหลัง เดี๋ยวใกล้ๆแล้วเนี่ยครับไม่กี่เดือนเนี่ยครับ
อ่า
คิดว่า
อันนี้ก็หมายถึงที่ไทย
ที่ไทยครับที่ไทย พี่อย่าถามเยอะดิมันแบบหลุดหลุดเร็วหลุดง่ายก็รู้ว่าผมแบบ
พรุ่งนี้ โอเค
ไม่ใช่พรุ่งนี้หรอกแต่ว่าเดี๋ยวเร็วนี้ครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ